สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับ เอ็ดบินครับทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ พาคุณผู้ชมมาตามตัวเลขที่ดอนปูตาเรือนดอนปูตาครับผู้ชมที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอุดรธานีนะครับ วันนี้ครับมาดูตัวเลขนะครับที่ดอนปูตามีทำพิธีพอดีมาไม่ทันนะครับ คุณผู้ชมแต่ว่าจะต้องตามบรรยากาศให้คุณผู้ชม นะครับ ตามบรรยากาศให้คุณผู้ชมมาชมกันนะครับ แล้วก็มาขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็มาไหว้ท่านด้วยนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วก็ดูตัวเลขไปด้วยกันนะครับว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ แต่คุณผู้ชมอาจจะได้ชมถ่ายทอดสดแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งหลังจากการพิทำพิธีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะดู การทำพิธีกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับทำอะไรครับอาจารย์ครับ ตอนนี้
ก็กำลังค้นในหาขยะ
ใช่ขยะคนมาหลายบ่ครับเมื่อกลางวันเนี่ย
เอาสิบ่หมื่นสองหมื่นอยู่บ่
หมื่นสองหมื่นอยู่บ่ครับ
ประมาณนั่นล่ะเพราะว่าคนเต็มเบิดรถคนเต็มหมด
อืม เต็มหมดบ่ครับ
เออเต็มเต็มเต็ม
ต้นเสาฝนตกแม่นบ่
โอ้ตัวกลางแห้งเลย
ตกอย่างแห้ง
อ่า
ฝนตกอย่างแห้ง
ครับครับ
อืมแล้วเลขเพิ่นได้เลขตัวใดก่อน
ฮะ
เลขวันนี้ไหนเพิ่นได้ตัวไหน
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ตัวนี้นะเนาะ ห้าเจ็ดศูนย์กับเก้าห้า
ห้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
โอ้งวดก่อนก็เจ็ดห้าเจ็ด
อืม
โอ้สาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขก็นี่แหละฮะคุณผู้ชมนะตัวเลขที่ที่แอดตามให้นะฮะ ห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเก้าเลขนะครับเลขสวยมาก ครับห้าเจ็ดศูนย์กับเก้าห้า
คือดอกไม้ขาวแบบไอ้กันเห็นป่ะ เอาดอกไอ้
ครับสาธุคุณผู้ชมเนาะสา
ย่านั่นเด้อดอกบัวนี่เน้นบ่อยากปานใด
สาธุสาธุคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับเป็นแต่ร่ำรวยนะเนาะมือนี้เนาะ
รวยจะรวย
รวยอยู่เนาะอ๋อ
ดอกอันนี้เพิ่นมักเพิ่นมา
เออนั่นแหละนั่นแหละดอกอันนี้มากครับ
อ๋อครับเป็นยังไงครับ
เพิ่นกระทางมาแต่ก่อนกระทางบ้านหนองบานมานี่ล่ะบ้านนี้เพิ่นกลับมาสร้างของเก่าเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่นี่
โอ้ บ้านปูปูปูเพิ่นอยู่ดีตลอดบ่
อยู่นี่บ้านเก่าเพิ่นอยู่นี่
บ้านเก่าเพิ่นอยู่นี่บ่
ครับคือไปบ้านจุมชีกับผู้ผู้เดียวนี่ล่ะเพราะ
ปูผู้เดียวเนี่ย
ครับครับผู้ผู้เดียวกันนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นกลับมาอยู่หม่องเก่าเพิ่น
อ๋อ อืม
อย่าให้ค่อยเว้าหลายๆถอยมันก็คือเก่าไกลเพิ่นแห้ง
ปั่นอ๋อแต่ว่าท่านพระมาที่นี่ต้องทำยังไงบ้างคือเคารพท่าน
ก็ก็จุดธูปจุดเทียนคือเก่าเฮาหั่นล่ะ
จุดธูปกี่ดอก
ก็ตามปกติก็เก้าดอกคือเก้าดอกไม้เฮาก็เคยเฮ็ดมาอยู่อันนั้นล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนเก่าหั่นล่ะ
อืม
ได้บ่หันเพราะว่าเขาเจ้ามาแบบที่ว่ามาถ่ายรูปตอนแต่เพิ่นเข้าทรงเพิ่นบ่ให้ถ่าย
บอยไทยเลยติอ๋อ
บ่ แต่ว่าได้มานี่สัมภาษณ์ได้อยู่ก็พอได้แต่ว่าก็สิบ่บ่ถึงกับหลายนะ
ก็อืมก็เลขก็คือตามนี้เนาะ
ครับครับครับตามนี้ล่ะตามที่ยังบอกนี่ล่ะ
อ่าครับ ตามที่ที่บอกเนาะก็
ครับครับครับ
สาธุสาธุนะครับ พ่อใหญ่บุญรอมท่านก็นะครับ ก็กำลังเคลียร์ของอยู่เนาะ ครับคุณผู้ชมนะ
เลย
อ๋อครับผมอืม
นั่นก็ได้แต่ว่าตอนส่งเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายจังเนาะเพราะว่าห้ามเด็ดขาดคือตอนส่งส่ง
ตอนส่งก็ ทำได้ ตอนส่งอย่างเดียวอืม
ครับคือบ่เพิ่นบ่อยากให้ถ่ายส่งคือเพิ่นบ่ปู่เพิ่นสั่งไว้นะ
เพื่อสั่งไว้อ๋อจ้ะ อันนี้คือมีปู่พญานาคด้วยเนาะ
มีมีมีเพราะว่าปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเพิ่นก็มาอยู่นำกันคือเพิ่นเที่ยวไป้เที่ยวมาคือสายของเพิ่นนั่นน่ะไป
โอ โอ้สายปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็
ครับสายเดียวกันเพิ่นอยู่นำ
สายเดียวกัน
เพิ่นอยู่ใน นำกันเลยเลย
อืม ครับสาธุสาธุคุณผู้ชมครับว่าปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาก็อยู่น้ำกันเพราะเขตตอนนี้เป็นเขตอ่า จังหวัดอุดรธานีเนาะเป็น ดินแดนของปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวแอดนะครับ ก็วันนี้จะมา ทำบุญด้วยแล้วก็มาขอพรท่านด้วยนะครับ ก็ คุณผู้ชมก็นะครับได้ชมบรรยากาศนะครับ มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามาก่อนก็ท่านก็ไม่ให้ถ่ายอยู่แล้วนะครับ ในช่วงเข้าพิธีทำ อ่าเข้าส่งเนาะก็วันนี้เรามาที่หลังก็โอเคอยู่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว ตรงนี้ก็
ขออนุญาตพ่อเฮาหน่อยเด้อ
ครับผมสาธุ สาธุครับคุณผู้ชมนี่คือนี่บท พ่อใหญ่นี่บทที่ว่าดอนปูตานี่ใช่ไหมตรงนี้
เออนี่ล่ะ
โอ้ ศาลดอนปูตา มาแล้วคนลุกเหมือนกันเนาะตรงนี้เนาะ เป็นของท่านอยู่เก่าแก่นานที่สุดแล้วเนาะตรงนี้
ของเก่าแก่เพิ่น
ของเก่าแก่เพิ่น ครับนี่คุณผู้ชมกับ ศาลปูตานะครับ ครับเนี่ยคุณผู้ชมนะ ศาลปูตานะครับ ปูชีปะขาว ปูสี สุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็อยู่ข้างหน้านะครับ ก็เห็นสร้างอยู่นะฮะคุณผู้ชม ครับนะฮะ นะครับอ๋อ สาธุสาธุเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับโอ้สาธุสาธุ สาธุสาธุเลขนะครับ ก็มาไม่ทันก็ได้ได้ตัวเลขฝากแฟนๆช่องเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับแอดก็พยายามเต็มที่นะครับที่จะ อ่าที่จะมาถ่ายทำให้ ญาติธรรมนะฮะ โอ้เสียดายมาไม่ทันแล้วพ่อใหญ่
เอาบ่ไปหยังมาก
หมอลำเพิ่นเพิ่นแสดงหรือบอกหรือเล่นแล้ว มีหมอลำด้วยนะมือนี้เนาะ
หมอลำแต่ว่าฝนตกครับโพด
เจอฝนตกอืม จะมีเข้าทรงอีกไหม
บ่บ่บ่
บอกมีครั้งเดียวเนาะ
มีมีเท่านั้นคือ
มีเท่านั้น
ก็คือแล้ว
คือแล้วเลยอ๋อ สาธุ นี่จะเปิดตลอดเวลาบ่คนมาไหว้มากราบตลอดได้ตลอดเวลาบ่
ตลอดเวลา
อืมจ้ะ
แต่ว่าก็ถึงเวลาก็เลิกคือเก่าหั่นล่ะ
ถึงเวลาก็เลิกเก่าว่าได้มีคนมีคนอยู่เฝ้าบ่
ก็มีอยู่ดอก
ครับอ๋อ ครับ สาธุสาธุเด้อปู่นะครับ ก็ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีนะครับ ที่ลูกหลานมาขอถ่ายภาพก็ขออโหสิกรรมให้ลูกหลาน อ่าช่องขุมทรัพย์พญานาคเด้อทิศพันธ์ นะครับ ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อนะครับ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายภาพด้วยก็ให้ อ่าญาติที่อยู่ต่างประเทศก็ดีอยู่ประเทศไทยก็ดีได้ชมบารมีของปู่เนาะ นะครับ ได้ชมนะครับเพื่อจะได้ร่วม อนุโมทนาสาธุนะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนตัวเลขก็ โชว์เรื่อยๆนะครับนะถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้นั่นก็จะโชว์ตัวเลขเรื่อยๆให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ก็ วันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ได้มานะครับ ก็จะมาให้ทันอยู่ติดติดฝนด้วยนะครับ ก็เลยมาไม่ทันนะครับ ก็เสียดายนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ พ่อใหญ่พื้นที่กี่ไร่นะฮะนี่
อ่านี่เขาไม่ก็ให้จักวันนี้ดอก
จอ
ว่าอยู่บ่หาที่อยู่บ่
โอ๊กเสร็จ ก็ว่างอยู่เนาะ
เออกว้างอยู่
โอ้กว้างเนาะต้นยางครับข้างหลังเนี่ย
ทุบสามปีอันนี้ต้นนี้ไงนี่ไม่ดู
ต้นยางครับต้นใหญ่ไม่ดูบ่
ไม้ประดู่
ไม้ประดู่อ๋อ สาธุสาธุ ก็เป็นป่าเนาะเป็นป่าดิบดุก สาธุเด้อนะฮะเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นของ ที่โบราณจริง ๆ ครับตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวไม่ได้ไปไกลนะฮะเพราะว่า ขอให้ญาติธรรมชมนะฮะ นะครับ ก็เป็น เป็นศาลที่ค่อนข้างที่จะดู นะครับ ก็มีแต่ต้นประดูนะเอ้ยต้นรูใหญ่นะฮะ ใหญ่เหมือนต้นตะเคียนเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เออนั่นแหละ
สามี
เออเอาไปนี่ได้เอานี่ออก เอาว่าเดี๋ยวให้เขามาเคลียร์
สาธุสาธุ
เดี๋ยวน้ำแดงมาเอาได้ จากน้ำมูนี่แล้วห้าวน้ำมูนี่
เข้าทรงได้เต็มๆเนาะครับงวดนี้ เลขเลขยังครับ เข้าทรงงวดนี้
คุณเนี่ยสัมภาษณ์เพิ่นพุ่นจ้ะ
โอ้ยเท่านี้แหละเพื่อ
ไปบ่เสี่ยวซ่านเนี่ย
บ่เจียวชั่นโอ้แสดงบ่รวย ถ้วย ไหนขอดูตัวเลขหน่อย
เจ๊นั่นน่ะ
เจ๊
เสื้อเขียว
เจ๊ได้เลขตัวไหนเนี่ย เต็มถุงเลยนะได้เลขตัวไหน
ได้ตัวเพิ่นบอกนะจ๊ะ
เลขตัวไหนอ๋อ
ห้าเจ็ดศูนย์จ้ะ
ห้าเจ็ดศูนย์เป็นบ่
ห้าเก้าจ้ะ
ห้าเก้าคือจำแม่นแท้
เอา
ไม่ได้จดจำได้เลยบ่ดิ
จำแล้ว
จำเลยบ่
แนวมากเนาะ
อ๋องวดที่ผ่านมาได้ตัวไหนหยอเจ๊ งวดที่ผ่านมาได้ตัวไหน
ห้าแปดสามจ้ะ
งวดได้ไหมได้เท่าไหร่
ได้จ้ะ
ได้หลายบ่
จ้ะพ่อได้ใส่อยู่จ้ะ
อ๋อได้แต่
ได้ทำบุญน้ำเพิ่นอยู่
อ๋อพอได้ทำบุญน้ำเพิ่นอยู่อ๋องวดนี้มันใจบ่งวดนี้
มันใจเจ้าจ้ะ
มันใจคือเก่าเนาะอืม
จ้ะ
คุณพี่อยู่ไกลไหมจากบ้านนี้
บ้านนี้แหละจ้ะ
บ้านนี้นะชื่อบ้านอะไรนะ
บ้านน้องบัวบานนะจ้ะ
อะไรนะ
น้องบัวบาน
น้องบัวบานตำบล
เศร้า
ตำบลซึมเศร้า
อำเภอเพ็ญ
ตำบลหายซึมเศร้าเนาะ
จ้ะ
จังหวัดอำเภอ
อำเภอเพ็ญ
อ่าอำเภอเพนจังหวัดอุดรธานีเนาะ สาธุสาธุ ก็ขอให้รวยๆเด้อตัวนี้นะเนาะ ใช่ไหม
จ้ะแม่นจ้ะ
แม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น
อ๋อมักตัวไหนเนี่ยถ้าสองตัวเนี่ย มักตัวไหน
สองนะคะ
มักทั้งสองเลยบ่
จ้ะ
อ๋อบ่มี เลขพิเศษเลย
ฮะ
งวดก่อนนี่ได้อะไรนะงวดไอ้ มีบวงเข้าทรงแค่ครั้งเดียวเนาะ มีเข้าทรงก่อนนั้นไหมไม่มีเนาะ
เดียวจ้ะ
อ๋อ ตัวก็ไม่ค่อยหลายเนาะ
จ้ะ
อืมสาธุสาธุเด้อคุณพี่เด้อสาธุซื้อยังครับเนี่ย
แม่คำพ่อง
อะไร
แม่คำพ่องเนี่ย
แม่กำพองเนาะอ๋อค่ะแม่กำพองอยู่บ้านนี้แหละเนาะ
บ้านน้องบานเนี่ยจ้ะ
บ้านน้อง
น้องบัวบาน
น้องบัวบาน เออสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะ
ห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเก้า
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับคุณผู้ชมนะครับขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะครับ ตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ อ่าห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเก้านะครับห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเก้านะครับคุณผู้ชม ครับตัวเลขก็ได้แล้วครับห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเก้า ห้าเจ็ดศูนย์กับห้าเก้าด้วยครับคุณผู้ชมนะครับก็ขอให้เฮงรวยๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวแอดตอนนี้อยู่ที่อุดรธานีจะตามตัวเลขให้ทุกที่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามคลิปต่อด้วยนะครับก็จะไปตามหาเลขของปู่ สามหกสี่ด้วยแล้วก็ ปู่ทองคำแล้วก็หลายๆที่นะครับก็จะตามตัวเลขมาฝากแฟนๆช่องตรงไหนที่เข้าเอสก็จะตามไปทุกที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามให้กำลังใจเอสด้วยนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็เอสก็ฝากท่านใดที่ยังไม่มีเหรียญหลวงปู่สวงก็บูชาได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ บูชาเหรียญหลวงปู่สวงแล้วก็องค์นั่งหน้ารถนะครับหลวงปู่สวงตอนนี้เหลือจำนวนจำกัดแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับสั่ง บูชานะครับได้ตามเบอร์โทรที่เอสจะขึ้นให้ตอนนี้นะครับก็ขอฝากแฟนๆและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยากได้เหรียญหลวงปู่สวงเพื่อบูชานะครับ นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับคุณผู้ชมนะครับสะดวกสบายนะครับโทรมาบอกที่อยู่ก็จะส่งให้ทันทีเก็บเงินปลายทางนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะองค์นั่งหน้ารถ เหลือไม่กี่องค์ไม่ถึงร้อยแล้วครับเหลือไม่ถึงห้าสิบแล้วนะครับ <laughs> ก็อยากให้ เอฟ ซี มีทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สีพึ่งทาปากก็อย่าลืมนะครับฝากแฟนๆช่องด้วยนะครับสามารถโทรโทรเข้ามาบอกที่อยู่แล้วก็จะส่งให้เก็บเงินปลายทางสาธุสาธุติดต่อ ได้นะครับแล้วก็ติดตามคลิปหน้าด้วยครับเฮงๆรวยๆสาธุสวัสดีครับผม